สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครูโอในสัปดาห์ที่ สิบสาม แล้วนะคะลูก สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ เดี๋ยวครูโอมีคลิปนิทานเกี่ยวกับบ้านเรือนเคียงกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันก่อนเลยนะคะ
เรือนของพวกเราไม่เงียบเหงาอยู่เอกา มีเพื่อนร่วมชายคา สนทนาปราศรัยกัน เราควรมีน้ำใจ รู้จักให้และแบ่งปัน สิ่งของอาหารนั้น แบ่งปันได้ไม่หวงของ รักษาความสะอาด ช่วยปัดกวาดให้น่ามอง รอบบ้านทุกหลังต้อง สะอาดโล่งโปร่งสบาย ปลูกต้นไม้ที่สวยงาม ชมทุกยามสุขใจกาย อากาศก็สดใส ใครได้ชมชื่นบานตา ขยะที่สกปรกไม่ทิ้งรกให้บาดตา เชื้อโรคจะนำพา โรคทั้งหลายมาสู่ตน ขยะที่มีต้องลงถัง สะอาดจังทุกแห่งหน บ้านเรือนทั้งตำบล น่าอยู่จริงกว่าสิ่งใด บ้านเรือนที่เคียงกัน เราช่วยกันสร้างสุขได้ ทุกคนมีน้ำใจ ก่อให้เกิดสุขร่วมกัน
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังนิทานเกี่ยวกับบ้านเรือนเคียงกันแล้วนะคะ สนุกไหมคะลูก อ่า อันนั้นคือหน้าที่และบทบาทของเพื่อนบ้านของเรานะคะ ง่ายๆเลย หรือเรียกสั้นๆว่าเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง ความหมายของบ้านเรือนเคียงกัน หรือบ้านใกล้เรือนเคียง คือความหมายเพื่อนบ้านของเราเนี่ยแหละค่ะลูก บ้านที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านเรานั่นเองนะคะ อ่า เด็กๆขา บ้านใกล้เรือนเคียง เราเป็นบ้านหลังหนึ่ง อยู่ระหว่างกลาง สมมุตินะลูกนะ บ้านเราอยู่ตรงกลาง มีเพื่อนบ้านอยู่ทางซ้าย และทางขวา อ่า ทีนี้เด็กๆลองนึกสิคะ ข้างบ้านของเรา เขาชื่อว่าอะไร เพื่อนบ้านข้างบ้านของเรา เขาชื่อว่าอะไร อ่า ใครตอบได้ <laughs> คุณพ่อคุณแม่อยู่ข้างไหมอ่ะลองถามแม่แม่หนูตอบถูกไหมใช่เปล่าชื่อป้าข้างบ้านชื่อนี้ใช่ไหมอ่านั่นก็คือบ้านเพื่อนของเรานั่นเองที่อยู่ติดกับบ้านเราเพราะวันนี้เราจะเรียนเรื่องชื่อเพื่อนบ้านอ่ายากไหมคะ ไม่ยากเลย เด็กๆอยู่บ้านเราเรารู้จักเพื่อนบ้านรู้จักชื่อเขา นั่นก็คือสิ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้ค่ะ เพื่อนบ้านของเราเราก็จะต้องเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะคะลูกนะคะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันมีอะไรก็คอยช่วยช่วยเหลือกันนะคะลูกแค่นี้เองทำได้ไหมคะ อ่าดูจากนิทานแล้วเข้าใจวันเดียวเรียนรู้เรื่องเลยแน่นอน <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวนี้ครูโอมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรียนจิมนะคะมันเป็นกิจกรรม ที่ช่วยพัฒนาสมองของเด็กๆโดยผ่านการเคลื่อนไหวร่างกายง่ายๆนะคะอ่ะวันนี้ครูมีอีก มาให้เด็กเล่นเขาชื่อว่ากรรไกรไข่ผ้าไหม เด็กๆพร้อมไหมคะ ขอมือขอมือขอมือเราเล่นกิจกรรมแบบนี้ไปหลายมาหลายอย่างนะตั้งแต่กันกะนะอ่าเบื้อยไม้ใส่กบอ่า บ้านของฉันอ่าแมงมุม อะไรอีกนะลูกมีอะไรอีกนะติ๊กตอกติ๊กตอกเล่นเยอะลืมเลย <laughs> อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาวันนี้ครูมีอีกหนึ่งกิจกรรมเด็กพูดตามครูโอนะ ขอมือด้วยลูก กันกรรไกรทำงี้นะลูกกรรไกรชูสองนิ้วนี้กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาทห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหมกรรไกรห้าสิบ ทันไหมคะช้าๆก่อนนะ กรรไกรสองนิ้วลูกกรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาทห้าสิบ แล้วก็ห้าสิบ สองบาทสองบาทหนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหมกรรไกรห้าสิบอ่า อันนี้จะยาวนิดนึงมือจะยุบยับยุบยับเลยเดี๋ยวทีนี้เรามาเล่นห้าวันเลยเด็กๆพอถึงวันศุกร์ปุ๊บคล่องเลย <laughs> ดีไหมคะอ่าเล่นไม้ใส่กบอันเก่าเด็กๆเล่นได้ยังเอ่ย จำได้เปล่าอ่าเดี๋ยวค่อยๆทบทวนนะคะแต่ตอนหลังเราพออยากเด็กๆอยากจะให้เล่นอะไรเด็กๆลองนึกนะว่าเด็กๆหนูอยากดูกันอ่าเล่นไม้ใส่กบอีกอ่าเราก็มาทำกันอีกดีไหมคะ อ่าวันนี้ครูโอเอาขออันใหม่ก่อนนะกรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหมกรรไกรห้าสิบ สนุกนะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำแล้วเด็กๆจำเนื้อได้คล่องแล้วท่องเร็วๆขึ้น สนุกมากเลย แล้วอาจจะเป็นเกมพอเด็ก สมมติถ้าเด็กๆมาโรงเรียน อันนี้ถ้าครูโอเล่น พอใครทำผิดครูโอก็จะออกมาให้เต้นหรืออ่าร้องเพลงให้เพื่อนฟังคนละหนึ่งเพลง อืม คิดถึงเด็กๆจังเลย อยากให้เปิดเทอม แต่ด้วยสถานการณ์นะลูกเนาะ มันเปิดไม่ได้ เราก็เรียนกันแบบนี้ไปก่อนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการบ้านกันต่อเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆ การบ้านของเราวันนี้นะลูกนะ การบ้านของเราวันนี้ก็คือการบ้านระบายสีนะ เด็กๆดูรูปตามครูโอนิดนึง เป็นการอธิบายเกี่ยวกับบ้านใกล้เรือนเคียงด้วย อ่า เด็กๆเห็นบ้านไหมคะ มีบ้านกี่หลังลูก ไหนตอบครูโอเสียงดังๆเลย มีบ้านกี่หลังคะ อ่า สองหลัง บ้านหลังแรกและบ้านหลังที่สอง อ่า ข้างๆบ้านปลูกต้นอะไรคะ เด็กๆดูสิ ใครมองออกมันไกลไปไหม <laughs> ต้นกล้วย อ่า กำลังออกเครือเลย อ่ะ แล้วเรามาตัดมาดูภาพด้านหน้าบ้าง ด้านหน้ามีเด็กสองคนกำลังทำอะไรกันคะ อ่า มีคนอธิบายได้ไหมเอ่ย เด็กคน เด็กผู้หญิงกำลังส่งของให้กับเด็กผู้ชาย ถ้าเปรียบเหมือนเราอยู่บ้านคนละหลังเป็นเพื่อนบ้านกัน มีน้ำใจแบ่งปันกันนะคะ เห็นไหมครูโอเขียนข้อความทางด้านมุมซ้ายของการบ้านว่ามีน้ำใจแบ่งปัน อ่ะ เราก็มีน้ำใจแบ่งปันของให้เพื่อนบ้านเรานะคะ แบบนี้คือความหมายในหน่วยการเรียนรู้ที่เราเรียนคือบ้านใกล้เรือนเคียงนั่นเองค่ะ ตั้งใจระบายสีให้สวยๆ ฝึกมือของเราให้แข็งแรง เพราะครูโอให้การบ้านกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปแล้วใช่ไหมคะ อ่า ค่อยๆฝึกระบาย อ่า เขียนกอไก่วันละหนึ่งหน้านะลูกนะ ฝึกมือไม่ต้องทำเยอะ ค่อยๆทำนะลูกนะ อ่า แล้วเขียนตามลูกศรนะคะ ลูกไม่ ไม่เขียนตามใจตัวเองนะ จะเริ่มจากทางท้ายมาหัวอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเขียนตามลูกศรไล่ขึ้นไปนะคะ อ่า คุณพ่อคุณแม่ครูฝากด้วยนะคะ อ่า การบ้านวันนี้มีแค่นี้แหละค่ะลูก เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย